สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกต้นมะลิน้ำกันนะคะมะลิน้ำอันนี้แตงโมอบไว้ อบไข่ไว้นะคะ ไว้ประมาณ1เดือนนะคะ ก็จะได้ต้นประมาณนี้นะคะ มะลิน้ำนี่ก็มีไข่นะคะ เหมือนต้น บอนบางชนิดนะคะที่มีไข่ผลของเขาก็คืออยู่ใต้รากนั่นเองนะคะ ไข่ ต้นหนึ่งก็มีไข่ถ้าเลี้ยงดีๆนะคะประมาณ 40-50 ใบนะคะ เราก็จะเอามาอนุบาลไว้ในกับพีทมอส แบบนี้นะคะ บางคนก็ อนุบาลไว้กับสเปกน้ำมอสนะคะ แต่ว่าเรา อนุบาลไว้กับพีทมอสแล้วก็อบถุงไว้ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ การใช้พีทมอสคือประหยัดถูกนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงคือการอบไว้ อันนี้เพิ่งออกจากถุงนะคะ ใบก็จะหงิกงอนิดนึง วันนี้เราก็จะพามาปลูกกันค่ะ การปลูกจากไข่ดีอย่างไรนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็เป็นต้น มะลิน้ำนะคะ พันดอกเล็ก มะลิน้ำดอกซ้อนนะคะ ก็คือ อนุบาลจากไข่เราก็จะได้ต้นแบบนี้นะคะ ก็เหมือนต้นแม่ทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเป็นการ ได้ปริมาณต้นที่เยอะ เยอะกว่าการแยกหน่อนั่นเองค่ะ การอนุบาลไข่ได้นะคะ เราก็จะได้ต้นใหม่เยอะแยะนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็คือสามารถสอบถาม ต้นมาได้ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ อยู่ที่ขนาด เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ในการปลูกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือดินเหนียวที่เราหมักไว้ใส่กระถางแบบนี้นะคะ เราก็จะแบ่งดินเหนียวจากกระถางใหญ่ใส่กระถางเล็ก วิธีปลูกมะลิน้ำเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ดินเยอะนะคะ เพราะว่า รากของเขาก็คือแค่เกาะชั่วคราวนะคะ ใส่ไปประมาณ3เกลี่ยให้ทั่วแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยลงไป ปุ๋ยเม็ดนะคะ ปุ๋ยบัว นี่นะคะ ใส่ลงไปตรงกลาง แบบนี้ กระถางนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ ประเภทแบบว่าเม็ดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็กลบดินนะคะ ไม่ยากค่ะ การปลูก มะลิน้ำนะคะ เป็นพืชน้ำที่ ช่วงนี้ก็เป็นไม้ที่น่าปลูกมากๆ เพราะเราไม่ต้องรดน้ำนะคะ ก็คือใส่กระถางที่ไม่มีรู นี่นะคะ ดินนี้เรากวนเรียบร้อยแล้วนะคะ คือไม่ต้อง ถามว่าดินใช้ประเภทไหนก็คือเราใช้ดินบัวนั่นเองค่ะ หรือถ้าไม่มีดินบัวเราก็ไปขุดข้างคลองที่ไม่มีหญ้านะคะ เอามาหมักอย่าให้มีหญ้า เพราะว่าถ้ามีหญ้าเราก็จะทำให้ดินสกปรกนะคะ ใส่แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็นี่เลยค่ะ มาย้ายกัน นี่นะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งก็ได้ นี่นะคะ ส่วนลูกไข่นี่ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ คือติดหน่อ แล้วก็ฝังลงไปแบบนี้เลยค่ะ จริงหน่อตรงนี้ก็เราก็ออกก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรก็คือเขามีต้นใหม่แล้ว แต่ถ้าหัวของเขายังไม่เน่า เราก็ลองเอาไปอบอีกเที่ยวก็ได้นะคะ เผื่อจะได้อีกต้นหนึ่ง แต่ปกติแล้วหนึ่งหัวหนึ่งต้นค่ะ เพราะเมื่อต้นแก่เม็ดของเขาก็จะเริ่มฝ่อแบบนี้นะคะ เวลาเราปลูกเราก็จะเด็ดออกแบบนี้ ในหนึ่งกระถางเราก็ปลูกสัก2ต้นก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ดินนะคะปลูก เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำนะคะ น้ำเราก็เอาน้ำในบ่อบัวเราเองค่ะ ง่ายๆ แรกๆเราก็ต้องเติมไม่เยอะนะคะ เติมแค่ท่วมกก เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณ2อาทิตย์เขาก็จะเริ่มตั้งต้นนะคะ อันนี้ก็คือเราปลูกได้ประมาณ2อาทิตย์นะคะ ต้นของเขาก็จะหน้าตาแบบนี้เลย โตเร็วโตไวค่ะ ก็ลองนำวิธีของ Tangmo ไปใช้กันดูนะคะ การปลูกต้นไม้ไม้น้ำวิธีง่ายๆ